โอเคทุกคนวันนี้เราจะมานั่งรถบัสที่ฮ่องกงกัน
น้ำครับผม
ออก
น้ำครับ
ได้แล้วมั้งเนาะ
ฝากส่งต่อกันนะครับ
น้ำได้ไหมน้ำน้ำได้ยัง
ยังค่ะ
ไอ้ข้างหลังยังไม่ครบนะน้
ใจ เพิ่งจะมา
น้ำครับผมน้ำ
เพิ่งจะมา โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยนะอันนี้
ตรงนี้เป็นทางรถไฟนะ
ครบเลยนะ
ได้แล้วค่ะ
อุ้ยรถบัสสวนกันเลย
เราได้ยัง อ่ะเฮ้ยนี่ไง
ข้างบนข้างล่าง
ไม่มีที่แขวนเลยนะ
ผมว่ารถบัสวิ่งเยอะนะ ที่ฮ่องกง
นี่ที่แขวนมีเราต้องหาโอ้
นั่งพักก่อนไหม
เอาไปเลย
นั่งคนละตัวเลยนะ แล้วตรงไหนร้อนพี่วันก็จะให้ใหม่มานั่งแล้วพี่วันมานั่ง
เดี๋ยวหนูขอใส่เข็มขัดก่อนทุกคน ขอใส่ก่อน เอาโทรศัพท์ตั้งเอาไว้เดี๋ยวเอาประมาณ เดี๋ยวต้องรีบใส่
ทุกท่านครับ
ทำไมเอาอากาศ
ร้อนไหมจ๊ะเปิดช่องแอร์ด้วยนะถ้าร้อน
เอาอากาศเมืองไทยมาทำไมเนี่ย
เออ นั่งนั่งร้อนอยู่กันพักหนึ่ง อ่ะกระดิ่งขออนุญาตสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ นะครับสวัสดีทีมมารวยด้วยกันครั้งที่สองที่เราเจอกันนะครับครั้งแรกเราเจอกันที่มอลดีฟนะฮะรอบนั้นแสดงคะแนนไม่ได้ไปเนาะ สาวๆหุ่นดีมาก
โอเคใส่ไม่ได้ ใส่ยาก
เสียมากบอกเลย ฮาลูฮาลามากเอ็ดเลดอันลาด นะ นะ ครับผมอ่าแนะนำตัวเป็นทางการนะครับผมมีชื่อเล่นว่าเอกกี้นะครับชื่อจริงสิทธิชัยโกมลลักษณ์นะครับผมก็เป็นทีมงานจาก Travel Wonder นะครับถือว่าดีใจนะครับที่ได้กลับมาดูแลพี่ๆอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้าท่านอาจจะเห็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะนั่นก็คณะปโทกับปเอกไปดูงานที่ไต้หวันเขาก็พยายามกัน
อุ้ยรถไฟมา
กี้ทำไมไม่พาพี่ไปดูงานซึ่งทุกครั้งมอนอเนี่ยผมจะพาเขาไปดูงานตลอดรอบนี้ชนกับมารวย
ไฟมาแล้ว
ผมไปไม่ได้ผมบอกเพราะนี่ผมพาไปมอลดีฟมาแล้วรอบนี้ต้องมาไหว้เจ้าที่ฮ่องกงและที่สำคัญมากกว่านั้นได้ไกด์สายเจ้าเลยมูเตลูขอเสียงปรบมือให้กับพี่ส้มเลยครับอ่า
อุ้ยโคตรยาวอ่ะขบวนนี้ ไปแล
นี่เล้
ว
ยนะฮะ นี่ไกด์เก่าไกด์แก่ที่นี่นะครับผู้ผู้มีอ๋อเก่าก็พอนะพี่ส้มนะ
ว้าย
<laughs> นะครับนะฮะอ่ะนะครับผมมีท่านไหนเคยมาฮ่องกงแล้วบ้างขอดูมือนิดนึง
เจอแล้วเจอแล้ว ไม่เคยมา
นี่เลยโอ้โหเดอะแก๊งเลยมากันเยอะเลยเมื่อกี้นะฮะ มากันเยอะเลยรอบนี้วันนี้เที่ยวสบายๆแต่พรุ่งนี้ พอถึงตกเย็นปุ๊บเนี่ยพี่ๆจะบรรลุอรหันต์เลยผมบอกเลยวัดล้วนๆพรุ่งนี้เน้นเลยไหว้เจ้า และท่านอาจจะเคยได้ยินดาราที่เขามากันแล้วเขามาขอเห็นไหมฮะแล้วเขาได้ผมจะบอกว่าเห็นคนอื่นทำอย่าทำตามแต่ทำจากใจตัวเองออกมาด้วยศรัทธาและท่านจะได้
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคไหมจ๊ะอะไรที่เราศรัทธาและเราตั้งใจมันจะบังเกิดนะครับไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นทำก็ทำทำอย่างนั้นอ่ะไม่เอาเราศรัทธานะครับเพราะการไหว้เจ้าของคนจีนเขาไม่ได้เพิ่งไหว้กันเขาไหว้กันมาเป็นพันปีแล้วนะครับผมโอเคไหมฮะ
โหรถสีแดงเยอะเลย
ฉะนั้นนะครับพรุ่งนี้ไหว้เจ้าเน้นๆแล้ววันสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับเที่ยวช้อปปิ้งและที่สำคัญมากกว่านั้นรอบนี้ผู้บริหารเราเลือกโรงแรมดีมากๆนะครับเกาลูนโฮเทลอยู่ในย่านจิมซาจุยเลยมันคือย่านช้อปปิ้งพี่อยากรูดบัตร
รถแท็กซี่นี่ โอ้เยอะเลย
เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตตั้งแต่ใบแรกยันใบสุดท้ายแล้วแต่พี่เลย Gucci Prada Louis Vuitton Hermes Chanel มีครบ แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้กุชชี่ปาดาหลุยติ๊งตองนะฮะ
ตั้งกล้องยากอ่ะที่นี่อุ้ยนี่
Hermes อยู่ข้างโรงแรมก็มีเหมือนกันนะครับ
รูปปั้นโดนนั่งเหงา
เพียบเลยนะฮะ มีทั้งของปลอมและของแท้ แต่ในฮ่องกงมีแต่ของแท้เท่านั้น โอเคไหมฮะ ไม่ใช่ปลอมแท้ๆด้วยนะ คือแท้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เราข้ามไปเซินเจิ้นพี่จะเจออันนั้นปลอมแท้ๆ ของแท้มีอยู่แค่คนซื้อกับคนขายสองคน
อืมรูปปั้น
นะครับ ที่เหลือปลอมหมดเลย โอเคไหมฮะ นั่นคือฮ่องกงนะครับ แล้วเมื่อกี้เราลงมาร้อนไหมจ๊ะ
ร้อน
ผมบอกเลยนี่คือบรรยากาศของเดือนหกเดือนเจ็ดที่ห้า หก เจ็ด แปดนี่คือเดือนร้อนเขาเลยนะนะครับ แต่มันเป็นช่วงที่อากาศดีอย่างหนึ่งก็คือว่านะฮะ มันจะทำให้เราเนี่ยครับมีความ active ในการเดิน เพราะเจอแดดปุ๊บไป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 เราไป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 
อะไรอ่ะ
เข้าท่าใช่ไหมฮะ
แปะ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 
นะนะ อันนี้บอกกล่าวไว้ก่อนเลยนะครับ บรรยากาศในฮ่องกงนะครับ เมื่อกี้แจกน้ำให้ท่านละหนึ่งขวดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พี่ๆเนี่ยพกขึ้นน้องปิงด้วยนะฮะ เพราะเวลาเราเดินขึ้นข้างบนอากาศค่อนข้างร้อน มีท่านไหนไม่ได้แลกเงินมาเลยมีไหมมีไหมครับ
ที่รถเข็น
ไม่มีนะโอเค
รวยทั้งนั้น
เพราะว่า
รวยทั้งนั้น
ในกรณีที่เราไม่ถือ
โอ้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 
น้ำขึ้นไปพี่ๆสามารถหาซื้อข้างบนได้
คือสั่น
โอเคไหมจ๊ะนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาขยับเวลาก่อนนิดนึงที่ฮ่องกงเวลาจะเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง
ป้านี้พื้นสั่น ที่นี้
เราปรับเวลากันหรือยัง มือถือจะปรับโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้บ่ายโมงสิบ
เปิดเทอมนะแต่มานั่งนี่แทน
นะครับนาฬิกาผมเที่ยงสิบอยู่ยังไม่ได้ปรับข้อมือนะฮะ เที่ยงสิบอยู่เลยนะครับผม ฉะนั้นนาฬิกาข้อมือถ้าเกิดท่านไหนเป็นแบบดิจิตอลนะครับนะครับนะครับพวกสมาร์ทวอทอะไรเงี้ยครับ ก็มันจะปรับเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนาฬิกาแบบเดินเข็มทิศปกติเราปรับมือนะครับ จากนี้ต่อไปผมจะนัดหมายเวลาทุกท่านเป็นเวลาที่ฮ่องกงเท่านั้น จะไม่มีคำถามว่านัดเวลาไทยหรือเปล่าคะ เราจะไม่พูดถึงเวลาไทย เพราะขณะนี้เราอยู่ที่ไหนครับ อ่า เขตเศรษฐกิจพิเศษฮ่องกงนะครับผม และเงินที่ใช้ก็คือดอลลาร์ฮ่องกง rate อยู่ประมาณสี่กว่าๆแล้วเวลาเราจ่ายตังค์อย่าไปคิดเป็นเงินไทยอย่าคิดเยอะ เอ๊ะอันนี้สิบเหรียญเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ อย่าไปคิดเยอะ เราคิดซะว่าสิบเหรียญก็คือสิบบาท จะได้จ่ายง่ายๆ และย้ำมากกว่านั้นที่นี่เบียร์ถูกกว่าน้ำนะฮะ โอเคไหมเหมาะกับหนุ่มๆเราเมื่อคืนได้ข่าวว่าพี่แนนครับเมื่อคืนได้ข่าวว่าจัดกันหนักมาก
เบียร์ไม่ดีอ่ะ
อีกนิดนึงจะครบถาด พี่สาบานว่าพี่มาทำบุญนะ <laughs> นะดื่มกันหนักมากเดี๋ยวคืนนี้แถวโรงแรมเราเราไปซื้อเบียร์แต่ว่าย้ำว่าห้ามเดินทานนะครับที่นี่ห้ามเดินทานโดยเด็ดขาดการดูดบุหรี่เช่นกันเราจะดูดเฉพาะในพื้นที่ที่เขาจัดโซนไว้ให้เท่านั้นนะครับถึงแม้เราจะเห็นคนท้องถิ่นดูดยืนกันขโมงชงเฉงเลยเราไปดูนิดนึงมันมีที่เขี่ยบุหรี่มีอะไรไหมถ้าเกิดเลยสังเกตเห็นที่มีเขี่ยบุหรี่พี่สามารถยืนดูดได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีที่เขี่ยบุหรี่แล้วพี่ไปยืนดูดพี่จะโดนปรับเอาได้นะครับเพราะที่นี่เขาจะใช้กล้องวงจรปิดเยอะมากๆนะฮะระมัดระวังตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งของมีค่าที่อยู่กับตัวเราพยายามเอาไว้ข้างหน้า
โอ้ยอยากซื้อเบียร์เลย
ในนี้มีแต่คนดีๆฮะ แต่ในหมู่คนดีมันจะไม่มีคนที่ไม่ดีอยู่ด้วย ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังสิ่งของมีค่าตัวเองมากที่สุดก็คือพาสปอร์ต ต้องดูแลให้ดี นะครับพาสปอร์ตย้ำว่าต้องดูแลให้ดี นะฮะ อย่าทำหายเวลาออกต่างประเทศเงินว่ามีค่าแต่พาสปอร์ตมีค่ามากกว่าเงินนะฮะ
ที่ภูเขา
นะครับทั้งคู่รวมกันโคตรมีค่าเลยคุณท่านทั้งพาสปอร์ตและทั้งตังค์โอเคไหมจ๊ะ
เครื่องบิน
นะครับผมฉะนั้นอย่าเก็บไว้ลึกเกินอย่าเก็บไว้ตื้นเก็บเก็บใส่กระเป๋าไว้ให้เรียบร้อยนะครับให้มิดชิดนะครับเราไม่ต้องไปโชว์ใครนะครับอ่ะนี่ครับนี่คือเชฟร็อกก๊อกครับผมเรากำลังจะออกจากสนามบินนี่คือสนามบินต้นแบบของโลกในการถมทะเลครับคุณท่านฮ่องกงทำได้ นะฮะถึงแม้เขาจะเป็นเมืองเล็กๆแต่เป็นเมืองที่เศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกและดีที่สุดในโลกใบนี้นะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างของ Apple Apple เนี่ยฮะเวลาเขามาลงขายในเอเชียบ้านเรามันจะลงที่ฮ่องกงก่อนและกระจายไปตามประเทศต่างๆในเอเชีย เห็นไหมฮะนี่คือศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมของเอเชียบ้านเราเรือทุกอย่างจะอยู่ที่นี่หมดเลยจะลงก่อนฉะนั้นเขาโตได้เพราะธุรกิจและเศรษฐกิจเช่นเดียวกันครับ เอ ไอ เอ บ้านเราที่ทำประกันกันอยู่ใช่ไหมครับ สำนักงานเอเชียอยู่ที่นี่อยู่ที่ฮ่องกงเสร็จแล้วฮ่องกงก็ส่งไปที่บริษัทแม่ที่อเมริกาเห็นไหมฮะฉะนั้นทุกอย่างมันจะอยู่ที่นี่ตึก กสิกรไทยเราก็เอาแบบมาจากฮ่องกงในสร้างถ้าเกิดท่านไหนข้ามสะพานพระรามเก้าแล้วท่านจะเห็นตึกของธนาคารกสิกรไทยนะครับนะครับทุกอย่างสร้างในแบบฮวงจุ้ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับฮวงจุ้ยนะครับมีสินแสดูแลทั้งหมดนี่คือความเชื่อของเขาและพอเขาทำเขาเจริญครับคุณท่าน มันอยู่ที่ความเชื่อของเขาเขาเชื่อแล้วเขาศรัทธาเขาไม่ได้เชื่อเพียงแค่เชื่อแต่เขาเชื่อแล้วเขาศรัทธาแล้วเขาปฏิบัติเลยทำให้ธุรกิจเขาโต มารวยด้วยกันเราตั้งใจมาทำมาขอนะครับนะฮะแล้วเราไปสร้าง มูลค่า รวยๆด้วยกันนะครับฉะนั้นพรุ่งนี้จัดเต็มวันนี้นะครับหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยนะครับจะพาทุกท่านขึ้นไปที่หนองปิงก่อนยังไม่ปล่อยให้ช้อปปิ้งนะนะครับเพราะว่าเราออกมาค่อนข้างช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เรามีประสบการณ์แล้วได้แต่งองค์ทรงเครื่องได้เลยนะอย่าลืมทาลิปด้วยนะครับตอนนี้หน้าเธอจืดมากนะฮะตอนนี้นะบอกไว้เลยนะฮะก็จะมีการเรียกเห็นเมื่อเช้าตอนที่เราออกจากเครื่องบินมาเห็นไหมครับมีสาวๆโดนเรียกใช่ไหมครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าสาวๆบ้านเราเข้ามาทำเรื่องที่ไม่ดีไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมมันก็เลยทำให้เขาต้องฟิกจากนักท่องเที่ยวจากไทยเข้ามานะฮะ เหมือนเราไปเกาหลีไปไต้หวันเหมือนกันคนดีเข้าปกติเยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่นเดียวกันเขาก็จะ strict เป็นพิเศษนะครับผมอ่ะ นะฮะเราเดินทางนิดเดียวมาถึงแล้วนะมันไม่ได้ไกลนะครับคุณท่านอยู่ใกล้มากๆนะครับฉะนั้นเราเตรียมตัว
เฮ้ยกระเช้ากระเช้า
เราใช้รถคันนี้สิ่งของไหนไม่จำเป็นวางไว้บนรถได้นะพี่เนาะอ่ะของไหนไม่จำเป็นพี่วางไว้บนรถคันนี้เลย
โอ้โหแล้วดู
ของมีค่าติดตัวโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์พาสปอร์ตที่ติดตัวโอเคไหมจ๊ะ
น่ากลัว เราเราต้องนั่งกระเช้านะทุกคน
ของไหนไม่จำเป็นพี่วางไว้บนรถคันนี้นะครับผมก็จะแบกแค่กล้องมาอย่างเดียวไป service ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ
นี่หนูมือแล้วก็ดูทางมันไป
ทีมรอบที่เราไปมาลดีฟด้วยกันมีท่านไหนบ้างขอดูมือนิดนึง
โห
หนึ่งหนึ่งสองสามรอบนั้นเราไปคนเดียวใช่ไหมสลอเรา
อื้อหือ
หนึ่ง เอาละหนึ่งฮะไปกับอีกคนหนึ่งอ๋อ <laughs> หยอกหยอกเอายกมือนิดนึงยกมือผมดูนิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยังเยอะเลยเจ็ดด้านนะฮะยังอยู่กันเยอะเลยนะครับเสียดายจังถ้าเกิดมาครบทีมรอบที่แล้วก็น่าจะดีเนาะแต่หวังว่าทีมรอบที่แล้วที่ไปวันนี้กับทีมรอบนี้รวมกันรอบหน้าหวังว่าจะได้ไปยุโรปด้วยกันนะฮะนะ
มีหนูด้วยอะ
นะครับเป็นเป้าหมายใหญ่แล้วด้วยนะฮะเราถึงแล้วนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวทานข้าวก่อนจากนั้นเราจะไปขึ้นกระเช้ากัน
ถึงกระเช้า
ขอให้ทุกท่านเดินตามพี่ส้มไกด์พี่ส้มของผมนะครับตอนนี้พี่ส้มยังไม่พูดอะไรเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนท่านไหนอยากได้ความรู้ประวัติศาสตร์ให้ถามพี่ส้มโอเคไหมจ๊ะแต่ถ้าเกิดท่านไหนอยากได้เรื่องไร้สาระถามผมเลยผมยินดีตอบ
ไหลสาระ
นะ ขอสาระกับพี่ส้มนะฮะแต่ไร้สาระให้ถามเอกกี้ได้เลยนะครับผมยินดีตอบให้นะฮะท่านไหนอยากช้อปปิ้งอยากได้อะไรคิดไว้ในใจ แล้วเย็นนี้เข้าโรงแรมถ้าเกิดอยากออกมาเดินเล่นผมพาเดิน
ได้ลูกบี้
นะฮะท่านไหนอยากไปนั่งบาร์พาไปเลี้ยงผมด้วยนะครับ <laughs> รอบที่แล้วตีสองตีสามทุกคืนเลยผมแทบจะลากตัวเองกลับห้องโอ้โหวัยรุ่นทั้งนั้นมันวัยรุ่นเลยอยู่กันสามคืนอ่ะเมาทุกคืน นะฮะรอบนั้นได้ไกด์พี่เชอรี่พี่ส้มพี่เชอรี่บอกเอกกี้ไปตรงนี้นะที่กินแล้วลูกค้าก็ยืนแอบฟังอยู่ไงเราก็บอกอุตส่าห์บอกว่าปิด
นักเลงไง
ลูกทัวร์เดินมาบอกนี่พี่เชอรี่บอกไม่ปิดไงก็เดินโอ้โหตีสองตีสามทุกคืนเลยครับเมาทุกคืนนะฮะลูกค้านะฮะสมมตินะกิจกรรม ใจไม่บายชี้อย่างเดียว <laughs> นะครับผมชี้อย่างเดียวเลยนะฮะ สำหรับ outlet ที่นี่นะครับเสื้อผ้ารองเท้านะครับ Nike แบรนด์ทั่วไปเลยนะครับ Adidas นะครับ
อยู่สี่แยก่
เอ อ New Balance นะครับมีครบหมดเลยเดี๋ยวหลังจากที่เราขึ้นไปบนเขากันกลับลงมาเดี๋ยวจะมีเวลาช้อปปิ้งสักหน่อยนะพี่ส้มเนาะนะครับมีเวลาช้อปปิ้งนะครับแล้วก็
เฮ้ยเฮ้ย โอริโอไปเกาะ
สำหรับท่านไปเจออะไรก็แล้วแต่ให้ถามพี่ส้มก่อนนะเพราะที่นี่เขาจะมีพวก เครื่องรางของขลังที่เป็นความเชื่อแบบคนฮ่องกงนะครับต้องปรึกษาพี่ส้มนะนะครับท่านอย่าไปซื้อมั่วซั่วเพราะว่าหลายที่ไม่ผ่านการทำพิธีมีลูกทัวร์ซื้อไปแล้วเอ็กกี้ทำไมมันไม่ดีเลยตัวนี้ทำไม คือ ส่วนใหญ่คนไทยไปจะเน้นของถูกแต่พอเจอคนแอบเอามาขายมันไม่ work ฉะนั้นให้ปรึกษาพี่ส้มก่อนโอเคไหมจ๊ะนะครับให้ถามคนที่อยู่ประจำที่นี่นะฮะนะนี่เลยบรรยากาศเราเข้ามาถึงที่นี่แล้วครับ เมื่อกี้คณะของเราเห็นคนไทยเข้ามาใช่ไหมครับ นะฮะที่มาพร้อมกับเราก็มีคณะหนึ่งมาไหว้เจ้าเหมือนกันสองบัสนะครับผมอีกบัสหนึ่งที่ผมทักทายกันเมื่อกี้ก็เพื่อนผมเองนะครับอันนี้จะเป็นจอยทัวร์นะครับ ย้ำนิดนึงว่าเขาไม่ได้พักโรงแรมดีเท่าเรานะถ้าเป็นจอยทัวร์นะท่านอย่าเอาราคาไปเทียบกับกลุ่มที่เป็นจอยทัวร์มันคนละอย่างเขาหากินเอง ส่วนเราบริการอาหารให้ทุกมื้อและดีมากๆและส่วนใหญ่เป็นแบบ recommend ท่านอาจจะเคยทานหมูกรอบอยู่เมืองไทยท่านอาจจะเคยทานหมูแดงเมืองไทยนะครับท่านลองมาทานที่นี่ก่อนที่เขาใช้ว่ากวางตุ้งอาหารที่ดีที่สุดในโลกไปเนี่ยมันอยู่ที่นี่หมดแล้วเราไปชิมกันแล้วท่านจะได้รู้ว่าดีจริงหรือแค่พูดเล่นนะครับผม อ่ะรถจอดนานไม่ได้นะครับฉะนั้น เตรียมตัวครับ พอจอดปุ๊บเราลงกันแบบพึบพับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ ย้ำว่าเราจะเจอรถคันนี้อีกก็คือค่ำๆเลยนะ เพราะเราจะขึ้นไปทานข้าวและนั่งกระเช้าที่นี่เลย ไปเที่ยวที่นองปิง เที่ยวนองปิงเสร็จปุ๊บเราจะกลับลงมา โอเคไหมจ๊ะ ฉะนั้นของไหนจำเป็นหิ้วติดตัวนะครับผม
หมวก
อ่ะเตรียมตัวครับ
ต้องเอาไป
ไม่ไม่ก็เอาถือขวดไปอย่างไป หมวกป้าอยู่ไหน พี่วันเอาขวดใหญ่ขวดเล็กไปอ่ะ เออเอาขวดเล็กไป ขวดใหญ่ไม่ไหว
หมวกก็อยู่ในนี้อ่ะ
แมสแมส
นี่ ไม่โอ้แค่นี้ เอาจากกล้องไปกับ หมวกมีสองอัน หมวกม้าไม่เอาเอาเบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดของม้าไป
ยังไม่ถึงไหนนี่ นี่ถึงแล้วนะเนี่ย เนี่ยรถบรรทุกรุ่นเบนซ์ ทะเบียนนี่เหมือนทะเบียนปลอมนะ ที่นี่ A C D E เป็นบริษัทก็ก็แค่เป็นอาชีพนะ ถึงยัง โอ๊ย นั่งทำไม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ได้อยู่ประเทศไทยแต่มาอยู่ที่ฮ่องกงแทน